ในยุคที่เทคโนโลยีมีการวิวัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน จากอุปกรณ์ทั้งหลายที่เคยใหม่ในอดีตก็เริ่มเลือนหายไปเรื่อยๆ เพราะสิ่งของใหม่ที่ถูกคิดค้นขึ้นมาย่อมต้องดีกว่า และมีประสิทธิภาพมากกว่า ซึ่งเทคโนโลยีใดบ้างที่เริ่มเลือนหายไปมาติดตามรับชมกันได้เลย เครื่องพิมพ์ดีด เครื่องพิมพ์ดีดถือเป็นสิ่งที่ทำให้มีการประดิษฐ์คีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์มาใช้กันในภายหลัง จัดเป็นคีย์บอร์ดแบบโบราณที่เวลากดแป้นพิมพ์ลงไปตัวหนังสือจะถูกพิมพ์ลงไปบนกระดาษที่ใส่เตรียมไว้ทันที ซึ่งในยุคก่อนที่จะมีเครื่องพิมพ์ดีด เอกสารและจดหมายอย่างเป็นทางการทั้งหลายจะใช้ในการเขียนทั้งหมด หรือไม่ก็ใช้การพิมพ์จากเครื่องพิมพ์เฉพาะที่มีราคาค่อนข้างแพง โดยเครื่องพิมพ์ดีดนี้ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาในปีคริสตศักราช 1868 เพื่อให้เป็นตัวเลือกการพิมพ์เอกสารที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ซึ่งเจ้าเครื่องพิมพ์ดีดรุ่นแรกจะมีปุ่มแบบกลไกหรือ Mechanical Key ติดกับขาโลหะที่ยกตัวหนังสือและอักขระขึ้นมาเมื่อกดปุ่มลงไปแถบผ้าหมึกที่อยู่ตรงกลางระหว่างกระดาษและพื้นผิวโลหะจะถูกขาของแป้นตัวอักษรนั้นกดทับลงไปเพื่อพิมพ์ตัวอักษรดังกล่าวลงบนกระดาษถือเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ปฏิวัติวิธีดำเนินธุรกิจและการแบ่งปันข้อมูลของผู้คนในยุคนั้นและกลายเป็นสิ่งที่ทุกสำนักงานต้องมีติดเอาไว้เสมอซึ่งเครื่องพิมพ์ดีดก็ได้อยู่คู่กับพนักงานออฟฟิศตลอดมานับตั้งแต่นั้นจนกระทั่งการมาถึงคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เครื่องพิมพ์ดีดค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลาโทรศัพท์สาธารณะตู้โทรศัพท์ ในอดีตการติดต่อไปหาผู้คนอื่นๆผ่านโทรศัพท์สาธารณะถือเป็นเรื่องปกติที่ใครๆก็ทำกัน โดยการโทรก็จะเป็นการโทรผ่านสายโทรศัพท์สาธารณะ และเวลาที่จะโทรแต่ละครั้งจะต้องใช้เหรียญเงินของประเทศนั้นๆหรือบัตรเติมเงินบัตรเครดิต หรือบัตรเครดิตเพื่อจ่ายเงินค่าโทรซึ่งบ่อยครั้งที่โทรศัพท์สาธารณะมักจะตั้งอยู่ในตู้ที่ออกแบบเฉพาะเพื่อให้ความเป็นส่วนตัวกับผู้ใช้งาน ทำให้เรานิยมเรียกกันว่าตู้โทรศัพท์ โดยโทรศัพท์สาธารณะเครื่องแรกของโลกถูกติดตั้งครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1881 และตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1900 เป็นต้นมาโทรศัพท์สาธารณะก็กลายเป็นสิ่งที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไปตามถนนที่มีผู้คนพลุกพล่านสถานีรถไฟและในที่สาธารณะอื่นๆซึ่งในช่วงกลางยุค 2000 โทรศัพท์สาธารณะดังกล่าวก็เริ่มหายไป เมื่อยักษ์ใหญ่บรรดาค่ายโทรศัพท์เริ่มขายโทรศัพท์สาธารณะในมือของตัวเองเพราะความนิยมของโทรศัพท์มือถือเพิ่มขึ้นม้วนฟิล์มในยุคที่รูปถ่ายและคลิปวิดีโอทั้งหลายสามารถกดถ่ายและมีรูปหรือคลิปออกมาแถมยังแชร์ต่อได้ทันทีก็ทำให้สิ่งประดิษฐ์ที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายรูปเริ่มเลือนหายไป หนึ่งในนั้นคือม้วนฟิล์มโดยม้วนฟิล์มถูกประดิษฐ์ขึ้นครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1985 ซึ่งในสมัยนั้นวงการภาพถ่ายและสิ่งอื่นๆที่เกี่ยวข้องจัดว่าเป็นสิ่งที่เข้าถึงได้เพียงแค่บรรดาคนมีฐานะเท่านั้น โดยบรรดาม้วนฟิล์มที่ไวต่อแสงพวกนี้จะใช้หลักการที่จะปล่อยแสงออกมาเป็นระยะเวลาสั้นๆ เพื่อจับภาพของสิ่งของหรือสถานที่ที่อยู่ด้านหน้าเลนส์กล้อง บันทึกไว้บนแถบฟิล์ม แล้วหลังจากนั้นก็จะต้องใช้สารเคมีเฉพาะ เพื่อล้างรูปให้เราสามารถมองเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้ อย่างไรก็ตามก็มีการบุกเบิกกล้องดิจิทัลขึ้นมาในปีค.ศ. 1990 จนมาถึงศตวรรษที่ 20 ม้วนฟิล์มและกล้องฟิล์มทั้งหลายก็ค่อยๆจางหายไป แต่ถึงอย่างไรก็ตามนั้น ปัจจุบันเรายังคงเห็นกล้องฟิล์มและม้วนฟิล์มกันอยู่ไม่น้อย เนื่องจากมีบรรดานักสะสม และผู้ที่นิยมชื่นชอบการถ่ายรูปแบบเก่าอยู่นั่นเอง เพจเจอร์ นอกจากเราจะได้ใช้ตู้โทรศัพท์สาธารณะกันมาก่อนแล้ว อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันในสมัยนั้น คือเพจเจอร์ เพราะการมาของเพจเจอร์ทำให้เราสามารถส่งข้อความฉุกเฉินไปหาใครสักคนได้ ซึ่งเพจเจอร์นี้ถูกคิดค้นขึ้นมาในปีค.ศ. 1949 เพื่อใช้ภายในโรงพยาบาล โดยใช้การสื่อสารผ่านคลื่นวิทยุด้วยหมายเลขเฉพาะ คล้ายๆกันกับโทรศัพท์ หลักการทำงานของเพจเจอร์ คือเมื่อคุณรู้เลขหมายของเพจเจอร์ปลายทาง ก็สามารถส่งข้อความหรือส่งหมายเลขที่ต้องการให้ติดต่อไปผ่านทางโทรศัพท์ โทรเข้าศูนย์ฝากข้อความของเพจเจอร์ และเมื่อปลายทางได้รับแล้ว ข้อความก็จะแสดงขึ้นบนจอ LCD ของเพจเจอร์เครื่องนั้นๆ และแน่นอนว่าเมื่อโทรศัพท์มือถือมาถึง ก็ทำให้การใช้งานเพจเจอร์ลดน้อยลงไป และทำค่อยๆหายไปจากชีวิตประจำวันในที่สุด ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ สัปดาห์หน้าจะมาพูดถึงเทคโนโลยีที่เริ่มหายไปตามกาลเวลาในตอนที่ 2 ซึ่งจะมีสิ่งใดบ้างต้องติดตาม